รสชาติ มันเป็นความเปรี้ยวที่มีความหอมหอมอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็ มาจิ้มกับน้ำจิ้มอันนี้นะครับ ก็จะยิ่งเพิ่มความ มีความหวานนิดนึงมีความนัวของ ผงชูรสนะครับ มีความเค็ม นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีความหวานของน้ำตาลหน่อยๆ พริกผงก็มาตัดความ รสชาติของความหวานความเปรี้ยวนิดหนึ่งพริกก็มาตัดนะครับ ได้ความหอมของพริกขั่วนะครับพริกผงคั่วเนี่ยนะครับ เนี่ยอีกลูกนึง ก็ กินอย่างนี้นะครับ ดูท่านผู้ชมก่อนนี่นะครับเดี๋ยว รสชาติอร่อยมากนะครับ อันนี้ อยากทานก็ต้องลองดูนะครับ เป็น ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ ที่วันนี้อยากจะเอามา โชว์ให้กับทุกท่านได้เห็นนะครับ แล้วก็ได้มา ทาน หาทานนะครับด้วยกันนะครับ แม้ว่าเราจะอยู่ห่างไกลแค่ไหนนะครับ ถ้าเรายังมี connection ที่ดีนะครับกับ เพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ผมมีพระอาจารย์นะครับท่านคิดถึงเวลา เห็นลูกตะคร้อนะครับ ท่านก็จะนึกถึงผมแล้วผมชอบกินกินได้ไม่จำกัดกินได้เยอะมาก กินแล้วต้องเข้าห้องน้ำนะครับ พร้อมเป็นยาระบายนะครับ เป็นยาระบาย จะบอกว่ายาระบายอ่อนๆก็คงไม่ใช่นะครับ เพราะว่า กินไปเป็น 2-3 ลูกมันก็ จูดๆนะครับ มันเร่งไวมาก แต่สำหรับบางคนนะครับที่ ธาตุดีหน่อยนะครับ ก็คือธาตุแข็งเนาะก็อาจจะกิน ไปได้เยอะนะครับ โดยที่ยังไม่เข้าห้องน้ำแต่ว่าให้เตรียมไว้เลยนะครับสำหรับคนที่กินอันนี้นะครับ เข้าห้องน้ำแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนธาตุแข็งธาตุอ่อนขนาดไหนก็แล้วแต่แต่ที่สำคัญก็คือรสชาติอร่อยแน่นอนนะครับ คือเมนูอื่นไม่น่าจะทำได้เลยนะครับ ก็มีเมนูเดียวคือเอามาจิ้มกับ นี่นะครับพริกผงนะครับ หรือว่าเราจะแกะเป็นเม็ดๆใส่ไป ในพริกผงนะครับ แล้วก็คนเข้ากันนะครับตัก กิน เป็นช้อนนะเอาช้อนตักแบบนั้นก็ได้นะเป็นน้ำแล้วก็คายเม็ดเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไม่กลืนเม็ดนะครับ ถ้ากลืนเม็ดจะลำบากนะครับ ที่แน่ๆนะครับผลไม้ชนิดนี้เรียกว่าลูกตะคร้อหรือว่าทางอีสาน บ้านผมนะถ้าภาษาเขมรเรียกเป็นรั่วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ภาษาอีสานเหนือนะครับ ก็จะพูดว่าบักข้อนะ แต่ภาษาไทยก็เรียกตะคร้อนะครับ ก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลที่หากินได้ยาก1ปีมีแค่เพียง1ครั้งเป็นผลไม้ที่ทานไปแล้วก็ระบายนะครับ ก็นอกเหนือจากนั้นก็คือความแซ่บความนัวความอร่อยนะครับ ที่แม้จะกินแค่เดียวๆมันก็อร่อยอยู่แล้วนะครับ ยิ่งมา กินกับพวกพริกนะครับพริกเกลือพวกนี้นะครับ ก็จะยิ่งเพิ่มความอร่อยความแซ่บมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตทานต่อไปอีกก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ ดู เพียงเท่านี้นะครับ <laughs> ได้มีข้อมูลไว้นะครับเนาะเดี๋ยวไปอย่าลืมไปหาทานกันด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับตะคร้อนะครับแต่ว่าถ้ามาขอในถุงอันนี้นะครับน่าจะไม่พอนะครับเผื่อว่าจะแบ่งของคนอื่นอีกบางทีก็กินคนเดียวหมด <laughs> ขี้เหนียวนิดนึง <laughs> ก็คือลองไปหาทานกันดูนะแล้วก็หา search กันดูนะผลไม้ตามฤดูกาลอันนี้เรียกว่าตะคร้อบักข้อหรือปันรั่วนะครับอันนี้ก็ลองหาทานกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ แซ่บไม่บอกใคร อร่อยจริง อยากกินติดต่อเข้ามานะครับ <laughs> ไปครับบ๊ายบายครับ